สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเคสต่างประเทศเคสหนึ่งนะเป็นผู้ชาย 51 ปีที่มาด้วยอาการเหนื่อยแล้วก็มีก้อนในปอดนะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ICU เพราะว่าผมหมออาร์ตผู้เชี่ยวชาญเรื่องกรรมโรคปอดและ ICU ครับ วันนี้จะเป็นเคสต่างประเทศนะครับ เอามาจากวารสารเชสในปี 2025 นะครับ ซึ่งเป็นโรควินิจฉัยยากนะครับ คนนี้เนี่ยก็ใช้เวลานานเหมือนกันในการกว่าที่เขาจะวินิจฉัยได้ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะว่าสุดท้ายเขาเป็นโรคอะไรนะครับ เรื่องราวเนี่ยก็คือเป็นผู้ป่วยชายคนหนึ่งอายุ 51 ปีนะครับ เขาก็มีอาการเนี่ยเป็นมาถึง 2 ปีเลยนะครับ แล้วเขาอยู่อเมริกานะครับ นี่คือผู้ป่วยที่อเมริกานะครับ อาการที่เขาเป็นเนี่ยก็คือแน่นหน้าอกเหนื่อยง่ายเวลาออกแรง แล้วก็มีเจ็บหน้าอกเป็นบางครั้งนะครับ สิ่งที่น่าสนใจของผู้ป่วยคนนี้คือเขาไม่เคยสูบบุหรี่ แล้วก็ไม่มีประวัติคนในครอบครัวเป็นโรคปอดหรือเป็นมะเร็งปอดอะไรด้วยนะครับโรคทางเดินหายใจก็ไม่มีเลย ก็คือแทบจะเป็นคนปกติเลยนะครับ ที่มาด้วยแน่นหน้าอกแล้วก็เหนื่อย การตรวจเขาไปตรวจครั้งแรกเนี่ยก็ไปทำ CT สแกนนะครับ ก็พบเป็นฝ้าที่ปอดทางด้านบนขวานะครับ อันนี้คือจุดเริ่มเมื่อประมาณ 2 ปีก่อนที่เขาผิดปกตินะครับ ตอนแรกที่คุณหมอเห็นเนี่ย ถ้าเราดูภาพ A นะครับ อันนี้เป็นภาพ CT เนี่ย จะเห็นฝ้าจางๆนะครับ ตอนนั้นคุณหมอเห็นภาพนี้เนี่ย คุณหมอเขาก็คิดว่า ก็น่าจะเป็นปอดติดเชื้อมั้ง มันเป็นฝ้านิดเดียวใช่ไหมครับ ก็ให้ยาปฏิชีวนะชื่อว่าเลโวฟลอกซาซินไปประมาณ หลังจากนั้นเนี่ยให้ไปประมาณ 12 วัน แล้วก็ทำเอ็กซเรย์ซ้ำที่ 14 วันนะครับ ได้ภาพ B พอภาพ B เป็นไงครับ อ้าว เฮ้ย มันขาวขึ้นนะ มันไม่ได้ดีขึ้น มันดูแย่ลงอีก ตอนนั้นคุณหมอเลยรู้สึกว่า เอ๊ะ หรือเขาวินิจฉัยพลาดไปละ มันไม่ใช่ติดเชื้อ มันเป็นมะเร็งหรือเปล่า ก็เลยไปทำการผ่าตัดเอาก้อนตรงนี้ออกเลยนะครับ เพื่อไปตรวจ พอไปตรวจเนี่ย ปรากฏว่าไม่เจอเซลล์มะเร็งนะครับ แล้วก็มีการอักเสบนิดหน่อย ซึ่งหลังผ่าคนไข้ยังเหนื่อยไม่หายนะครับ อาการยังเป็นเหมือนเดิมเป๊ะเลย เขาก็เลย เอ๊ะ ยาฆ่าเชื้อก็ให้แล้วผ่าตัดแล้วด้วยนะครับ อาการไม่ดีขึ้นเลยนะ เขาก็นัดติดตามมาเรื่อยๆนะครับ จนในสุด 14 เดือนต่อมาหลังจากนั้นเนี่ย อาการคนไข้ดูแย่ลงนะครับ หลังผ่าตัดแล้วก็เขาก็เลยไปทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์อีกรอบหนึ่ง เพราะคนไข้บอกทำอะไรไม่ไหวเลย ทำอะไรนิดหน่อยขยับตัวเนี่ยเหนื่อยมาก คราวนี้ทำ CT สแกนแบบฉีดสารทึบรังสีเพื่อดูเส้นเลือดนะครับ พบว่ามีลักษณะเป็นคล้ายๆลิ่มเลือด ถ้าเราดูเนี่ยนะจะเห็นดำๆนะครับ ดำๆขึ้นมาเนี่ยทับอยู่ครับ ข้างขวาไม่มีแต่ข้างซ้ายเนี่ยมีนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเขาก็เลยวินิจฉัยว่าเป็นลิ่มเลือดอุดตันในเส้นเลือดปอดนะครับ ก็ ชื่อภาษาอังกฤษคือ pulmonary embolism นะครับ เขาก็มาให้ยาต้าน ลิ่มเลือดนะครับไปเพื่อรักษาผู้ป่วยคนนี้นะครับอาการเหนื่อยเขาก็เหมือนว่าจะดีขึ้นนิดนึงนะแต่มันก็ไม่ได้หายขาดนะครับจนในที่สุดเนี่ย ทางหมอโรงพยาบาลที่1เนี่ย ก็หลังจากให้ยาต้านลิ่มเลือดไปใช่ไหมครับชื่อว่าวอร์ฟารินเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีขึ้น4เดือนหลังจากรักษาวอร์ฟารินนะครับอาการก็ไม่ดีก็เลยไปโรงพยาบาลที่2นะครับเพื่อหาสาเหตุเพิ่มเติมว่ามันเกิดจากอะไรทำไมมันไม่ดีสักทีนะครับ โรงพยาบาลที่2ที่เขาทำนะครับเขาขอผลชิ้นเนื้อเมื่อเกือบ2ปีก่อนที่เคยผ่าตัดไปนะครับ เอามาดูใหม่ซิว่ามันไม่มีอะไรจริงหรือเปล่าปรากฏพอเขามาดูเนี่ยนะครับอันนี้คือภาพ ชิ้นเนื้อเนี่ยตรงภาพ A เราจะเห็นคล้ายๆตัว Y นะครับตัว Y เนี่ยตัวเนี้ย อันนี้คือเส้นเลือดของคนไข้ในปอดนะครับที่มันมีผนังหลอดเลือดเนี่ยมันหนาขึ้นนะครับแล้วก็มีการอักเสบมีเซลล์เม็ดเลือดขาวเนี่ยแทรกตัวเข้าไปชื่อว่าลิมโฟไซต์นะครับอยู่ตามหลอดเลือดแล้วก็มีลักษณะของลิ่มเลือดเนี่ย อุดตันแล้วก็แข็งอยู่ในเส้นเลือดนั้นด้วยนะครับซึ่งพอเขาเห็นผลชิ้นเนื้ออันนี้นะครับแล้วเขาก็ ไปตรวจร่างกายเพิ่มเติมก็พบว่าตอนนั้นผู้ป่วยเนี่ยมีภาวะ หลอดเลือดแดงปอดเนี่ยมีความดันสูงเกิดขึ้นแล้วด้วยนะครับเขาก็เลยวินิจฉัยว่าโรคนี้เนี่ยชื่อว่าโรคหลอดเลือดปอดอักเสบเฉพาะที่นะครับซึ่งเป็นโรคที่เจอยากมากๆเลยมันเป็นระบบที่ภูมิคุ้มกันของร่างกายเราเนี่ยทำงานผิดปกติแล้วไปโจมตีเฉพาะหลอดเลือดในปอดเท่านั้นนะครับการอักเสบนี้เนี่ยมันจะทำให้หลอดเลือดเนี่ยมันหนาตัวขึ้นนะครับตีบตันแล้วก็มีลิ่มเลือดเกิดขึ้นตามมาเป็นสาเหตุที่ทำให้คนไข้คนนี้มีอาการเหนื่อยไม่หายแล้วก็มีความดันหลอดเลือดปอดเนี่ยสูงเกิดขึ้นนะครับซึ่งอันนี้ก็คือเป็นการวินิจฉัยของผู้ป่วยคนนี้นะครับหลังจากที่ทราบปุ๊บเขาก็เลยเปลี่ยนการรักษาว่าเอ๊ะเขาไม่ได้ต้องใช้ยาฆ่าเชื้อเขาไม่ใช่โรคมะเร็งแล้วเขาต้องใช้ยากดภูมิคุ้มกันเพื่อไปลดการอักเสบที่เกิดขึ้นเช่นเพนิซิลลินหรือไซโคลฟอสฟาไมด์ในผู้ป่วยกลุ่มนี้นะครับร่วมกับให้ยาต้านลิ่มเลือดต่อไปนะครับแล้วก็พอหลังรักษาเนี่ยปรากฏผู้ป่วยอาการค่อยๆดีขึ้นนะครับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติแล้วความดันหลอดเลือดปอดที่มันสูงตอนแรกเนี่ยก็กลับมาเป็นปกติด้วยนะครับก็จะเห็นว่ากว่าจะวินิจฉัยได้เนี่ย2ปีเลยนะครับแล้วความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเนี่ยบางทีเวลาเราไปเจอหมอเนี่ยเราคิดว่าเอ๊ะหมอที่ดูเราอ่ะไม่เก่งหรือเปล่าใช่ไหมครับแต่อันนี้ถ้าดูดีๆเนี่ยหมอที่รักษาเขาเนี่ยมีทั้งหมอน่าจะมีหมอโรคปอดหมอผ่าตัด แล้วก็หมอชิ้นเนื้อที่อาจจะเป็นคนตรวจชิ้นเนื้อตอนแรกที่ผิดพลาดนะครับเลยทำให้เขาวินิจฉัยไม่ได้ เพราะฉะนั้นบทเรียนการศึกษาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเหนื่อยเรื้อรังเนี่ยมันต้องหาสาเหตุเสมอนะครับว่ามันเหนื่อยจากอะไรนะอย่าเพิ่งไป ไปดูข้อมูลเองไปรักษาตัวเองไปกินยาสมุนไพรซื้อยาตามอินเทอร์เน็ตมานะครับอันนี้อันตรายมาก โรคยากๆบางทีถูกมองข้ามไปนะครับโดยเฉพาะโรคหลอดเลือดปอดอักเสบเฉพาะที่เนี่ยเจอน้อยมากผมเองก็ไม่เคยเจอถ้าเจอก็อาจจะวินิจฉัยไม่ได้นะครับซึ่งพวกนี้บางทีคล้ายกับการติดเชื้อหรือลิ่มเลือดอุดกั้นในปอดได้นะครับการวินิจฉัยเลยต้องอาศัยทั้งอาการภาพสแกนทางรังสีแล้วก็ผลชิ้นเนื้อที่มีคุณหมออ่านอย่างดีแล้วนะครับ การรักษาแต่เนิ่นๆเนี่ยโดยเฉพาะการให้ยากดภูมิเนี่ยสำคัญมากก็จะทำให้หายจากโรคเนี่ยได้ไวขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าการดูผู้ป่วยคนหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายว่าทำไมหมอวินิจฉัยไม่ได้บางโรคต้องใช้หมอโอ้โหหลายคนบางครั้ง3 4 5 คนขึ้นไปเป็น10 คนอะไรเงี้ยในการดูคนไข้คนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากกรณีนี้เราเห็นว่าคนไข้เป็นตั้ง2 ปีแล้วนะครับกว่าจะวินิจฉัยได้นะครับ ครับสำหรับเคสนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ทุกคนมีความรู้และสุขภาพที่ดีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ